Yeah, baby, you fine, fine, fine.
สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์มาที่ @gastopup อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
<coughs> กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้จะมาสุ่ม Lucky Spin นะคะน้ำลาย ซึ่งเป็นชุดแรแดงนะคะ
ฉันไม่มีคำตอบสำหรับคำถามนี้ มีอย่างอื่นให้ฉันช่วยไหม
เอา <laughs> อะไรวะ คือตอนนี้อัดคลิปใน iPad นะคะ แล้วก็ไปเปิดจอ iPhone ทิ้งไว้ ลืมปิดนะ ก็เลยอย่างที่ได้ยินเลย ช่างมันเถอะ มาพูดถึงกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ระยะเวลากิจกรรมนะคะ วันที่ 9 ถึงวันที่ 22 มิถุนายน การหมุนครั้งแรกของทุกวันจะใช้เพียงแค่ 10 UC เท่านั้น ยิ่งสุ่มมากก็จะยิ่งได้มากนั่นเองนะคะ รางวัลกองกลางเนี่ยจะเปิดตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 22 ก็คือเราสามารถสุ่มได้ถึงวันที่ 19หลังจากนั้นนะคะ 20 ถึง 22 อย่างที่บอกไปนะคะ ก็จะสามารถทำการแลก UC ได้ โดยที่ลิมิตน่าจะอยู่ที่ 4 ครั้งด้วยกันนั่นเอง มาสุ่มกันเลย หมุน 1 ครั้งนะคะ 30 UC 10 ครั้ง 270 UC จริงๆมันมีในร้านค้าด้วยนะ ให้แลกเป็นแบบเอาคริสตัลแลกนะคะ ของในวงล้อนะคะ ก็มีชุดแล้วก็ในส่วนหัวนะจะเป็นของแรแดงนะคะ skin เครื่องบิน skin ปืน DP ก็จะเป็นของแรชมพู เอาคริสตัลที่ได้ 5 ชิ้นเยอะๆก็โอเคนะ เผื่อวันที่เราแลกได้ UC เนี่ยอาจจะแบบฟุกได้เยอะอะไรอย่างนี้ ก็เหมือนคืนกำไรให้นะคะ ต้องไปรอลุ้นนะว่าจะได้เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบตรงหน้าชุมชนแล้วกันเนาะ อีกหลายวันเลยนะคะ วันนี้วันที่ 10 ใช่ไหม โอ้ อีก 10 วัน เสร็จคูปองเยอะอยู่นะ สุ่มเอาเศษคูปองไปรวม แล้วก็ไปสุ่มได้เกลือ ไปได้เหรียญนะคะ แล้วก็เอาเหรียญไปแลกเศษคูปองนะ เอามารวมแล้วก็ไปสุ่มได้เศษคูปอง โอ๊ย อะไรวะ ไปสุ่มได้เหรียญอีกนะ วนลูป เขาเรียกอะไรนะ วงจรอุบาทเหรอ โอ้โห จะสุ่มไม่มากนะคะ ไม่น่าจะเกิน 4,000 UC เอาสุ่มแบบ ให้รู้ว่าสุ่มอะ คือมันไม่แพงด้วยนะคำว่า โอ้ได้ปืน DP มานะคะ ชุดมันก็แบบว่ายังไงยังไงอยู่นะ แต่สีมันสวยดีนะคะ ส่วนตัวแล้วไม่ชอบเลยนะคะชุดนี้ แต่ถ้าว่าอยากรู้ว่ามัน จะได้ UC คืนเท่าไหร่ ก็เลยลองมาสุ่มดูสักทีนึง อะไรอย่างนี้ เท่าไหร่แล้ววะ โอเค พอละ สรุปนะคะ สุ่มไปทั้งหมด 124 กล่องด้วยกัน ก็ได้ของมานะคะ คริสตัล100 กว่าชิ้นเลยทีเดียว มาดูในร้านค้านะคะ ราคาชุดเนี่ย โอ้ใช้คริสตัลเยอะเลยทีเดียวนะ คริสตัลมันจะอยู่ที่ชิ้นละ 20 UC นะคะ ชุดใช้ 320 ชิ้น หัว 150 ชิ้น อุ้ย แพงอยู่นะ ถ้าไม่ได้สุ่มเนาะ ถ้าแลกเอานะคะ ชุดก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ 6,400 UC นะคะ ถ้ากรณีไม่มีคริสตัลเลยนะคะ ส่วนหัวกับเครื่องบินก็จะชิ้นละ 3,000 UC ส่วนปืน DP ที่ได้มาแล้วนะคะ ก็จะประมาณ 2,000 UC นั่นเอง มาต่อกันที่กล่องสุ่มนะคะ กล่องละ 15 UC ทุกคน โอ้อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ นี่ไง แพ็คลดราคาสุดคุ้ม คุ้มไหมอะ <laughs> เป็นกล่องชุดกวนส้น มากเลยนะคะ มันก็น่ารักดีนะคะ <laughs> ชุดนักล่าไดโนเสาร์ <laughs> ก็จะมีนะคะ แต้มไก่ด้วยทุกกล่องที่เราสุ่มนะ จะได้รับ 1 ชิ้นนะคะ เป็นแต้มไก่ 100 แต้มนั่นเอง สามารถส่งให้เพื่อนหรือว่าผู้เล่นอื่นได้นะคะ กล่องเนี่ยก็จะมีชุดถาวรแล้วก็ชุด 1 วัน ก็มาสุ่มเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้พอหายหิว เอ้ย หายอยากนะ กรณีที่สุ่มแบบได้ชั่วคราวนะคะ เขาก็จะทบเวลาให้เช่นเคย อย่างเช่นก็สุ่มได้ชั่วคราว 1 ชิ้น 2 อัน มันก็จะทบเวลาให้นะคะ เป็น 2 วันนั่นเอง อยากเห็นแต้มไก่แล้วส่งให้จะเป็นยังไง <chuckles> ชุดมันแอบกวนๆนะ อุ้ย ในหมวกถาวรนะคะ แล้วชุดอะ ชั่วคราวอีกแล้ว 3 กล่อง พอ สุ่มไปทั้งหมด 60 กล่องด้วยกันนะคะ ก็ได้ชุดมาใส่เล่นๆ 4 วัน <laughs> ได้หมวกชั่วคราวด้วย แล้วก็ถาวรมาอีก 1 ชิ้นนะคะ <laughs> มันกล่องละ15 UC ก็ลองไปสุ่มดูเผื่อฟุกได้นะทุกคน เห็นหลายคนก็ได้นะ ชอบได้ของดีๆกันนะคะ 10 UC 15 UC งี้ <laughs> ลืมไป เดี๋ยวจะส่งไก่ให้ดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ส่งให้คนที่ส่งมาล่าสุด พี่ชายคะ น้องจะส่งไก่ไปให้นะ เฮ้ย แห่ แห่ เอ้ยยา ก็ช่วงนี้ใครส่งมาให้HUKEEนะคะ ก็จะพยายามทยอยคืนเป็นน้องไก่ไดโนเสาร์ไปให้นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเพนกวินง่วง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมหน้าชุมชนด้วยนะคะ วันที่ 16 เจอกัน